สวัสดีครับสวัสดีครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมก่อนนะ อ่ะ 3 ทุ่มเนาะไม่ได้บอกล่วงหน้า เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะมันต้องใช้เวลาในการ stream สวัสดีอนุวัตจัดให้นะครับแล้วก็สวัสดี ทาง บ้านแดงเนาะอนุวัตจัดให้ YouTube นะครับสวัสดีครับทักทายทุกคนนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนว่ามันเริ่มไลฟ์หรือยังนะครับ อ้าวเริ่มไลฟ์แล้วกดถูกใจก่อนนะครับ อ้าวทำไมมันขึ้นเป็นอันนี้เนาะสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าพี่จู <laughs> สวัสดีพี่จูเดี๋ยวผมเข้าไปอีกบ้านหนึ่งก่อนนะ เข้าไปบ้านต่อๆก่อนนะ โอเคทักทายครับโน่นนี่นั่น ขอเพิ่มกลุ่มเป้าหมายสวัสดีทุกคนพี่อาริยาสวัสดีพี่ตวงรัตน์ไม่รู้ไม่ชี้สวัสดีครับ ปึ๊บ ยืนยันไปก่อนแล้วก็ ตั้งเป้ากลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวขอเข้า ต่อนิดนึงนะครับ โอเคสวัสดีทักทายทุกคนนี่โอเคสวัสดีทักทายทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคืนนี้อีกแล้วนะครับสวัสดีพี่หนุ่ม คุณชลวิทย์นะครับคุณอารีสวัสดีครับคุณ เทพเหรอ คุณอนันต์เหรอฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เหรอวันนี้ทักทายทุกคนผ่านทางต่อด้วยนะครับบ้านดำด้วยนะครับวันนี้ก็ มื้อเย็นครับเป็นมื้อเย็น มื้อเย็นก็พึ่งพา ร้านสะดวกซื้อเช่นเคยนะครับ มื้อเย็นเราพึ่งพาสวัสดีครับพี่อมพร เราพึ่งพาร้านสะดวกซื้อวันนี้เรากินสุกี้แห้งครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนในต่อด้วยนะครับเงินไร่ละพันไม่ต้องถามจ้าไปทำมาหากินอื่นเนาะไปทำมาหากินก่อนอะไรที่ใช้เงินตอนนี้เขายังไม่ใช้นะจ๊ะอะไรที่ใช้เงินตอนนี้เขายังไม่ใช้จ้า อุ้ยขอบคุณคุณ มุกดาคุณมุกดาดีๆสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะ ปกติเขาจะใช้อันนี้เนาะสำหรับสุกี้แห้งเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่า มัน ใช้อะไรดีอ๋อใช้น้ำพริกอาจจะ มันก็จะสุกี้แห้ง วันนี้ มีคนส่งไอ้นี่มาให้ทดลองกินนะครับแต่จริงๆผมก็กินมาแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายนะครับสวัสดีคุณนิตยานะครับ ราดน้ำจิ้มก่อน เป็นสุกี้แห้งนะครับ โอเคสวัสดีครับมาตรา33พนักงานจะได้เงิน10,000 บาทของรัฐบาลหรือเปล่าเอาจากไหนมาให้ล่ะครับมาตรา33ไปฟังข่าวจากไหนมาครับมาตรา33อ่านข่าวช่องวันช่วงไหนช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นเงินหมื่นดิจิตอลไม่ต้องมาพูดถึงนะจ๊ะเขาชะลอโครงการไปเนาะเขาชะลอโครงการไปมิฉะนั้นอย่าถามอะไรตอนนี้เลยเพราะก็จะตอบไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ใช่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 ครับผมอ่านช่อง31กับ25ครับอันนี้ ช่อง31กับ25ครับ คุณกฤษสวัสดีครับ เมื่อวันทุเรียนวันนี้อะไรวันนี้เหรอวันนี้มีอย่างนี้ละกันอ่ะก่อนที่เราจะกินอันนี้เนาะก่อนที่เราจะ กินสุกี้แห้งนะทุกคนคุณน้องสวัสดีครับก่อนที่เราจะกินสุกี้แห้งเราก็ขอ แกะกล่องก่อน อันนี้เราขอแกะกล่องก่อนนะ ดูข่าวช่องวันทุกวันเลยขอบคุณครับอันนี้คือแกะกล่องก่อนขอย้ำว่าเราไม่ได้เซลล์เราไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้นะครับเราไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับพวกนี้นะแต่เพียงแต่ว่าเขานครสวรรค์สวัสดีครับเขาส่งมาให้ผมได้ลองชิมซึ่งผมเคยไปชิมของเขามาแล้วแต่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะอันนี้ส่งมาจาก สวนของ สวนฝันวรินทร์ชนิกาสิงโตอะไรสักอย่างเนี่ยสวนฝันวรินทร์นครศรีธรรมราชสุราษฎร์เนี่ยประมาณนี้ แอนแนงใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักบ้างครับใครรู้จักบ้างผมว่าคนใต้น่าจะรู้นะเดี๋ยวนะ ผมว่าคนใต้น่าจะรู้นี่เขาส่งมาให้ผมลองชิมจริงๆผมเคยไปถ่ายรายการกับเขาละ รู้ไหมเอ่ย ดีครับพี่อนุวัฒน์ โคราชสวัสดีครับทานข้าวดึกจังนี่เพิ่งเลิกงานครับจริงๆงานตัวเองก็ยังไม่เสร็จเลยสวัสดีครับ อ่ะไม่ใช่เสาวรสไม่ใช่อ้าวถูกต้องครับคุณ ภูปูภูบูภูบูลำไยคริสตัลถูกต้องครับไม่ใช่ลูกเนียง <laughs> ไม่ใช่ลูกเนียงทุกคนบอกเป็นลูกเนียงนี่คือลำไยคริสตัลครับ พิษณุโลกสวัสดีครับนี่คือลำไยคริสตัลบางคนวันนี้ผมลองเอาไปให้น้องๆที่เป็นช่างหน้าช่างผมเสื้อผ้าที่ช่องวันอ่ะเขาไม่รู้จักนะแม้แต่อาไก่จำบาพลก็ มันคืออะไรบอกลำไยคริสตัลหรือบางคนเขาบอกว่าเอามาจากอินโดสละลำไยคริสตัลเหรอ ลำไยคริสตัลครับมันจะมีแบบหลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยลำไยคริสตัลกลิ่นที่มีทุเรียนบ้าง นี่ลำไยคริสตัลวิธีกินกินยังไงเพราะว่า อุ้ยเอา หลุดซะแล้วเป็นผงซะแล้วตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะ ขออนุญาตเคลียร์ก่อน อันนี้เรา เอามาให้พี่อยากดูข้างในอ๋อโอเคเหลืองเขียวม่วงใช่ถูกต้องคุณบาโทสเหรอผมอ่านผิดขอโทษนะมันจะมีเหลืองเขียวม่วงซึ่งผมไม่รู้ว่า เพิ่งเคยทานอร่อยค่ะอุ้ยขอบคุณครับผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาส่งมาเนี่ยมันเหลืองมันเขียวมันม่วงอย่าลองดูก่อนนะ หรือไม่รู้ว่ามันมาทั้ง3สีเลยหรือเปล่า Digital Wallet พักผ่อนไปก่อนนะจ๊ะ ใช่ๆๆผมคุณอ้อมผมเคยไปถ่ายแล้วแล้วเจ้าของสวนเนี่ยพอดีเขาออกมาผมก็เลยกลิ่นมันจะทุเรียนเบาๆเหรอผมเขาก็เลยส่งมาให้ทานอีกนะครับนี่ลำไยคริสตัลเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันก็จะ แข็งๆแบบนี้ แข็งๆแบบนี้ ไม่ใช่ลูกเนียงครับไม่ใช่ลูกเนียงมันคือลำไยคริสตัลครับมันจะแข็งบางคนอาจจะไม่รู้จัก บัตรคนจนยังไม่ลงจ้าใช้ของเก่าไปก่อนนะจ๊ะลำไยคริสตัลครับเนี่ยพอเคาะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ โคราชดูข่าวช่องวันด้วยนะครับช่วงเย็นช่องวันครับพี่หนูขอบคุณครับ ลำไยคริสตัลอร่อยเอาบางคนไม่เคยกินนะบางคนกินแล้วก็จะบอกว่าอร่อยเนี่ย อร่อยครับหลายคนการันตีว่าอร่อยแต่ว่าลูกมันจะแข็งนิดนึงเนาะสวัสดีครับเนี่ย เดี๋ยวใครวันนี้มีหละ ไม่ทราบว่าเขาขายแถวไหน <laughs> เขาส่งมาให้กิน ข่าวคุณเอ๋เรื่องจริงจ้าคุณเอ๋เป็นมะเร็งที่ปอดนะ รสชาติมันจะเป็นยังไงเนี่ยใครพยายามจะบีบจะดูนี่นั่น มันจะค่อนข้างแข็ง มันจะค่อนข้างแข็งมากเดี๋ยวนะผม ไม่ได้เอา โอเคแตกแล้ว นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวทีละกล้องนะทีละกล้องนะ มันจะเป็นแบบนี้ แกะมามันจะเป็นแบบนี้ เงินชาวนารอไปก่อนนะอ๋ออันนี้เป็นสีเหลืองครับนี่ ลำไยคริสตัลสีเหลืองลำไยคริสตัลสีเหลืองครับอันนี้มันจะเป็นเนื้อมันจะเป็นสีอ๋อโลละ500ถึง800เลยเหรอ ทางใต้มีเยอะจริงเหรอมันจะเหมือนเงาะลำไยกับทุเรียนผสมกัน นี่ลำไยคริสตัล สวัสดีครับยังไม่เคยกินอ่ะผมเคยกินแล้ว เนื้อมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสีเหลืองมันมีเขียวมีเหลืองมีม่วงใช่ไหม เขียวเหลืองม่วงครับ ภาคใต้เยอะมากลำไยคริสตัลแต่ผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ที่บ้านปลูกอร่อยมากนี่เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าดูจาก texture ข้างนอกถ้าดูจาก texture ข้างนอกเนี่ยมันก็จะ เหมือนค่อนข้างเป็นลำไยแต่อันนี้เป็นสีเหลืองโลละ500เลยเหรอ โอ้แพงจังนี่เขาส่งกินเหมือนทุเรียนเหรอ อุ้ยน้ำลายไหลเฮ้ยพอได้กินแล้วน้ำลายไหล วันก่อนได้กินสีเขียวข้าวหอม อ๋อมันเหมือนกลิ่นเหมือนเงาะหรือว่าลิ้นจี่ น่าทานมาก ติดตามทุกช่องของคุณหนุ่มขอบคุณคุณนงนุชครับ ช้างเผือกมีขายค่ะหรอมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ กลิ่นมันจะหอมๆเดี๋ยวนะ อืม อืม เนื้อแน่นอร่อยอร่อยอร่อย ขอบคุณใครนะ สวนฝันวรินทร์เหรอขอบคุณครับเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ 470บัตรคนจนยังไม่ทำจาก500 500คือราคาลดลงแล้วเหรอ ลำไยคริสตัลเนี่ยนะ1กิโล250เจ๊กายะสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างหนู น่าทานมาก เอ โลละ250บาทถึง500บาทแล้วแต่ อะไรอ่ะ แล้วแต่ไอ้นี่เหรอ ผมเอาไปปลูกต้นยังเท่าเดิมเลยอ่ะ อันนี้เขาน่าจะเป็นสีเหลืองช่วงนี้มีเยอะ ใช่ค่ะ500นี่ลดลงแล้วอ๋อเหรอพัทลุงอุ้ยพัทลุงทำไมถูกจัง ข่าวคุณเอ๋จริงจ้า อ่ะ แข็งมากแข็งจริง <laughs> เอาเม็ดไปเพาะได้อ๋อเหรอ แล้วเวลาเพาะเม็ดมันต้องทำยังไงอะครับเวลาเพาะเม็ดต้องทำยังไงต้องเอาไปแช่อะไรปะลำไยคริสตัลครับ อ่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ สงสัย เนื้อเป็นยังไงเนื้อมันจะเป็นเหมือนแบบ texture จะลำไยก็ไม่ลำไยจะเงาะก็ไม่ ครั้งก่อนมีทุเรียนครั้งนี้มีลำ ได้ใครจะส่งอะไรมาให้แบบช่วยแบบโปรโมทการท่องเที่ยวหรือว่าตอนนี้พืชผักผลไม้แบบราคาถูกก็ ส่งมาได้นะผมช่วย อ๋อให้ใช้2ลูกประกบกันแล้วบีบเหรออ้าวรู้เทคนิควิธีการ เนื้อจะเป็นอย่างนี้มันจะเหมือนเงาะลำไย ผสมกันลิ้นจี่แต่มีความหอม ลำไยปกติมันจะหวานมากอะครับ อืม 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 อ๋อเพาะเหมือนกันอร่อยอร่อยอ่ะ ฮะเอาเม็ดมาเพาะต้นละ80 ถึง 100ต้นผมยังผมสั่งมาครึ่งกิโลต้อง180นะพี่พัทลุง105 250เนื้อแน่นใช่อ๋อวิธีการก็คือเอาสองลูกอุ้ยเอาสองลูกมาประกบแล้วบีบอ๋ออ่ะสอนวิธีการกินไปด้วย เอาไปฝังดินไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นโอเค นี่ผสมนะ แล้วบีบเหรอ อุ๊ย อุ๊ยจริงด้วย เฮ้ย พี่เอ๋จริงจ้าโอ้ยมันจริงด้วยอ๋อเราก็โง่ไปทุบด้วยกันเนาะอ๋อนี่ไงพอมันบีบเสร็จปั๊บ ผลไม้อินโดนีเซียอ๋อ รสชาติเป็นไงบ้างไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดยส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้หวานมากนะ ไม่ได้หวานมาก texture ดีโอเค กินก็รู้สึกแปลกลิ้นดี ไม่หวานมากครับ ลำไยคริสตัลจ้ะเขาส่งมาให้ชิมก็เลยเอามาลองให้ดูอย่างนี้ ข่าวคุณเอจริงครับ เม็ดเหมือนลิ้นจี่เลยนะคะใช่ข้าวของแพงทุกอย่างเลยยกเว้น ของที่มาจากชาวไร่ชาวนา น่าทานมาก อืม เก็บเม็ดดีกว่า เก็บเม็ดดีกว่า วิ่งได้3เม็ดละเอาเม็ดไปปลูก เก็บตรงไหนแล้วเนี่ยเอาห่อทิชชู่ดีกว่า ลำไยคริสตัลครับ ได้ มันแข็งกรอบนะท่าทางคล้ายๆลำไย แช่ตู้เย็นกินจะอร่อยมากกว่านี้กำลังปลูกเลยค่ะ โอ้นั่นน่ะสิผมกลัวว่าผมปลูกมันจะขึ้นไหมถ้าพี่น้องทางภาคใต้ถ้าเราไปปลูกภาคอื่นจะขึ้นไหมครับเนี่ยอยากได้เม็ดมาปลูกจังมันมีต้นขายนะครับคุณมนมันมีต้นขาย มันกลิ่นแบบนิดเดียว มันกลิ่นนิดเดียวเองนะครับมันไม่ได้กลิ่นแบบฉุนหรืออะไรนะ มันไม่ได้กลิ่นฉุนอ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวให้เห็นแบบ texture จริงๆนี่น้ำตาลจะขึ้นแล้วนะทุกคนน้ำตาลผมจะขึ้นแล้วนะ ไม่เคยกิน เงินหมื่นรอไปก่อนเลยจ้าห่อกระดาษทิชชู่พรมน้ำ นิดหน่อยพอเปียกก็จะงอกแล้ว ค่อยเอาถุงไปเพาะ หอมเหมือนทุเรียนอ่อนๆแต่ไม่ได้กลิ่นแรงลำไยคริสตัลมีประโยชน์มากนะคะอุ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวผมก่อนนะ เขาบอกเอา2นี่2อัน อุ้ยเอา2รูปประกบกันมันก็ดูคล้ายเนาะ อย่าว่าผมทะลึ่งนะอยู่ศรีสะเกษสวัสดีครับ อ่ะลองดูนะแต่จะดกหรือเปล่าขึ้นแต่จะดกหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นน่ะสิสภาพมันจะเหมือนภาคใต้ไหมอ่ะ เงินกยศก็ ใช้คำว่า อยู่ระหว่างของการปรับองค์กรและการใช้คำนี้แล้วกัน โอ้ยมันจริงเหรอช่วยป้องกันโรคมะเร็งเหรอจริงเหรอฮะ มันมี ไร่ละพันมีโอกาสไหมถ้าเขาจะใช้ประโยชน์จากเราเขาก็จะให้อะครับ อีกกี่ปีถึงจะเลือกตั้งใหม่เอามันก็2ปีไม่เหรอจะอยู่กับแต่ก็ปรับครม.น่าจะอยู่ อ๋อนี่ไงพอมันเอา2อันทุกคนI love you พอมันเอา2อันประกบกัน นี่ได้เสียงไหมเมื่อกี้เคาะแทบตายอ๋อ เทคนิควิธีการกินง่ายๆแบบนี้ เราก็มัวไปนี่ต้องขอบคุณทุกคนนะ ประกันสังคมจะคืนเงิน900ลงคลิปไปแล้วจ้าลงคลิปไปแล้วไปเปิดดูในคลิปได้เลยนะจ๊ะ ปลูกมา5ปีแล้ว ตอนนี้ชะลอเงินกยศเขาชะลอไปก่อนนะ อ๋อภาคใต้ขึ้นเพราะฝนตกชุก เขาปลูกกี่ปีถึงจะออกลูกมีคนถามมาลำไยคริสตัลเนี่ยเนื้อมันจะ texture จะเป็นอย่างนี้ เขากี่ปีถึงจะออกลูกครับ นี่อย่างนี้อุ้ยลำไยคริสตัล ใครปลูกถามหน่อย ลงทะเบียนคนจนยังไม่ลงจ้าขอบคุณคุณยศยาครับ อุ้ยขอบคุณดอกไม้ที่ให้ครับหา บางคนบอก10ปีบางคนบอก3ปี สวัสดีครับทุกคน อ่ะ texture มันจะเป็นอย่างนี้ลำไยคริสตัลนี่ เหรอ มันผมว่า3ปีมัน2ปีกว่าก็ได้แล้วค่ะภาคอีสานก็เริ่มปลูกแล้วแสดงว่าถ้าเริ่มปลูกกันเยอะๆแบบนี้ต่อไปราคามันก็จะต้องลงแน่นอน ขอดู texture แบบที่เป็นเนื้อล้วนๆนี่ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันจะคล้ายๆลำไยแต่ว่ารสชาติไม่ได้นะ เนี่ย ดิจิตอลรอไปก่อนเลยจ้านครนายกจะได้คืนใหม่900มันเป็น55จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมและประกาศหรือเปล่าล่ะ อ๋อ3ปีก็ออกลูกเหรอบำรุงดีๆ2ปีก็ได้ คุณชาลีสวัสดีครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้คือเฉพาะคือเฉพาะคนที่มีประกันสังคมจ้ะไม่ได้มีประกันสังคมไม่ได้นะจ๊ะไร่ละพันรอไปก่อนจ้าลงทะเบียนคนจนรอไปก่อนจ้าดิจิตอลวอลเล็ตรอไปก่อนจ้าโอเคนะ ราคาทุเรียนขึ้นไหมไม่น่าจะขึ้นแล้วครับเพราะว่าอย่าทุเรียนใต้ทุเรียนอื่นมันก็มาประเดประดังเนาะ มันก็จะอยู่ทรงๆประมาณนี้แหละหรืออาจจะถูกลงกว่านี้นะทุเรียนครม.ต้องถามนายกอุ๊งอิ๊งนะจ๊ะครม.ไม่ยุบจ้าปรับครม.เฉยๆจ้า อ่ะเดี๋ยวลองชิม texture มันก็จะเป็นประมาณนี้ลำไยอ้าวลำไยคริสตัลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนื้อใสๆอย่างเงี้ย เนื้อใสๆมันก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ เนื้อใสๆแบบนี้ สำหรับลำไยคริสตัล ใช่คุณเอ๋เป็นมะเร็งปอดจ้ะ เดี๋ยวลองดูนะ รสชาติเอากลิ่นก่อนนะกลิ่นเหมือนทุเรียนอ่อนๆแต่ไม่ได้เป็นกลิ่นทุเรียนนะ texture มันจะเหมือนลำไย กับเงาะ ลิ้นจี่ ใช้คำนี้รสชาติมันจะผสมปนเปกันอย่างเงี้ย อ๋อของบ้านเจ๊อายะเป็นแดงกับเขียวจริงมันมีม่วงอีกอันนึงนะครับ ราคาข้าวเหรอเขาบอกส่งออกได้เยอะขึ้นแต่ทำไมข้าวมันถึงถูกก็ไม่รู้ไม่มั่นใจ มันอาจจะอยู่ที่คุณภาพหรือเปล่า รสชาติประมาณนั้นนะครับรสชาติประมาณนั้น โอ้ย อ๋อรสชาติหลายอย่างแท้ นี่ไง นี่ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณด้วย สวนอะไรเนี่ย สวนฝันวรินทร์ ผมอ่านผิดขอโทษนะทุกคนแล้วก็ชนิกาสิงโตผมอ่านตามที่เขาเขียนมาตามหน้าซองสุกี้อื่นแล้วค่ะโอเค โอเคขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้เพื่อจะได้ ทุกคนจะได้แบบนู่นนี่นั่นอ่ะ มา กี้อืดแล้วอ่ะคำถามที่ทุกคนอยากรู้ผมก็ตอบไปหมดแล้วนะคำถามที่ทุกคนอยากรู้ มันจะมีช่อมีลูกที่ปลายยอดถ้าจะให้ติดผลเยอะๆต้องตัดแต่งอ๋อมันจะเหมือนพวกมะม่วงลำไยอะไรพวกนั้นเนาะ ขอบคุณครับ เราแชร์ข้อมูลกันได้ รสชาติมันจะเหมือนแบบ สามผลไม้ก็คือเงาะลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยผสมปนเปกัน ไปดูในคลิปจ้าใครที่บอกว่าน้ำท่วมเงินประกันสังคมคืน900จากน้ำท่วมนู่นนี่นั่นน่ะคุณต้องไปดูประกันสังคมจ้า เพราะว่าทำไมจังหวัดนั้นได้จังหวัดนี้ได้มันอยู่ที่นายจ้างของคุณทำเรื่องไปเมื่อไหร่คุณต้องไปถามนายจ้างของคุณจ้า มาตรา33คุณต้องไปถามนายจ้างคุณว่านายจ้างคุณทำไปเมื่อไหร่ ถูกไหมส่วนมาตรา39คุณต้องไปยื่นเรื่องในเขตของคุณเอง ไม่ทราบว่ารัฐบาลจะครบไม่ครบวาระจ้ะ ตอบยากแต่ว่าก็ปรับครม.น่าจะอยู่ไปได้อีกสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เห็น คุณอนุวัฒน์อย่าลืมแจ้งอ๋อยังไม่ลงจ้ะ อ๋อตกใจข่าวคุณเอก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจคุณเอนะให้กำลังใจคุณเอแล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคนคุณพ่อผมเป็นมะเร็งกระเพาะนะคุณพ่อเสียไปหลายปีแล้วนะครับคุณพ่อเสียจะ10 ปีแล้วฮะ คุณจะไปบอกอะไรเขาไม่ปรับครม.เขาจะปรับอยู่เขาปรับเพื่ออยู่ต่อจะต้องจ่ายเงินรายเดือนกยศ.รับ SMS ตอนนี้กยศ.ก็ยังคาราคาซังจากเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นประดังปนเปเด็กใหม่ก็เบิกเงินเด็กใหม่ก็ลงทะเบียนไม่ได้คนเก่าที่จบไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องจะได้เงินคืนไม่ได้เงินคืนจะปรับโครงสร้างไปปรับโครงสร้างโอ้ยอีลุงตุงนางมากกยศ.จริงๆมันต้องเป็นระดับแบบรัฐบาลลงมาแก้แล้วเนาะ เข้าใจไหมมันต้องเป็นระดับรัฐบาลลงมาแก้แล้วเนาะไอ้ปัญหาเนี้ย สื่อสารก็ยากตอบก็ไม่รู้จะตอบยังไงติดต่อไปก็ยากอะไรอย่างเงี้ย เฟส3หายเงียบมันก็ต้องเงียบสิเขาบอกชะลอไปก่อนไง ขอบคุณคุณศิริวัลครับ มาทำงานที่ปทุมธานีจะติดต่อที่ไหนครับ ติดต่อใครอะครับ เห็นคุณอนุวัฒน์นึกถึงแต่เงินดิจิตอลเรื่องอื่นมั่งก็ได้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงสุขภาพรักษาใช่โควิดเยอะมากระบาดมากโอเคเข้าใจครับ39ก็ต้องดูในเขตเวลาคุณไปเสีย39อ่ะ เสีย39มันจะมีเขตของคุณอ่ะคุณลองไปดูที่มันใช่เขตของคุณหรือเปล่า สุกี้ไม่เข้าปากสักที เมื่อไหร่จะลงมาเที่ยวช่วงนี้งานจะเยอะมากเลย มิถุนากรกฎาเงินกยศ 3,000 ยังไม่ได้หักนะครับแต่คุณก็ต้องไปแจ้งบริษัทคุณด้วยนะ ทานสุกี้ครับ สุกี้สะดวกซื้อ โอเค ทุกคน อุ้ยตกใจคุยเรื่องทหารกับชายแดนบ้างนึกว่าวาสนานาน่วมคุณวาสนาวงศิลป์เนาะ เดี๋ยว ใน บ้านฟ้า อนุวัตจัดให้กับบ้านแดงเดี๋ยวผมขอขยับมาอยู่ที่นี่เนาะขอขยับมาอยู่ที่ บ้านดำ TikTok นะเรามาเจอกันในนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมสิ้นสุดอันนี้ก่อนเดี๋ยวแบตมันหมดนะ อ๋ออยู่กันทราลักษ์ครับ เอาไปบ้านดำ TikTok นะครับ ปึ้ง